พระธรรมเทศนาแผ่นที่ เก้าสิบสาม ลำดับที่ สิบหก โดยหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก วัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี แสดงธรรมในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีชื่อเรื่องว่า อวดฉลาดมาก ยิ่งโง่มาก
อ้าวลูกหลานเสร็จแล้วยัง นี่นะ วันนี้หลวงพ่อจะมีกระเป๋าแจกนะเนี่ย คุณเฮนเล่คุณเอลฟาเนี่ยมาจากอินโดนีเซียเนี่ย สองสามีภรรยาที่นิมนต์หลวงพ่อไปอินโดนีเซีย วันนี้ได้ติดตามมา ได้เอากระเป๋ามาด้วยเนี่ย ต่อไปให้ถ้าว่า เจ๊โสมทำเนี่ยต้องทำแบบกระเป๋าแบบนี้ดีเนี่ย ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ ถ้าเป็นวันเกิดหลวงพ่อหลวงพ่ออาจจะให้ พวกกลุ่มอินโดนีเซียทำมาให้วะส่งมาให้วะ เอามาแจกเมืองไทยเอามาตีตลาดเมืองไทยวะ เอาให้ครูบาองค์ละ แจกพระซะก่อนนะ แจกพระ แอกแจกพระคนละกระเป๋า มานี่มา จบทีมานี่มาเอาไปแจกชาวบ้านเถอะเนี่ย แจกไล่ตั้งแต่ชีไปก่อนนะ เอาแถวหน้า แจกแล้วยังแจกโยมผู้ชายผู้ชายแถวเนี้ย ครบไหมเสียง ฮะ เออได้สามแล้วเอาไป แจกให้ครบนะทีนะ ทีนะแจกให้ครบเลยแถวหน้ายังไม่ครบเลยเนี่ยนะ ใครได้สองอย่าไปเอาสองนะไม่ได้นะ ถ้าถ้าใครยังไม่ได้เดี๋ยวปีหน้านะเดี๋ยวจะเอาอินโดชาวอินโดเอามาแจกอีก <laughs> ครบแล้วล่ะเอาพ่อสุจิตได้หรือยัง ฮะ ยังว่าท่านได้สิโอ้เดี๋ยวพอสุจิตศูนย์นะว่างในสุเจ้าเลย ในบุตรได้หรือยัง เอา โอ้ครบพอดีเว้ย ครูบาก็ครบ เห็นพ่อบีย่างโดยมาสงสัยบ่ครบไปนั่น โอ้ไปยังแล้วคนสาวต้องให้กันเลยหรอก วันนี้เป็นวันที่เจ็ด กรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พระวันนี้สี่สิบห้ารูปนะ แต่วันพรุ่งนี้หลวงพ่อจะได้ ฉันจังหันเสร็จแล้วจะได้ไปประชุมที่จังหวัดขอนแก่นเกี่ยวกับ ทุนนิธิ ดูแลสงฆ์อาพาธโรงพยาบาลศรีนครินทร์ แต่คิดว่าน่าจะฉันจังหันเสร็จซะก่อน แต่เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงหลวงพ่อก็ยังคิดอยู่เหมือนกันนั่นแหละ แต่จะได้ไปประชุม เกี่ยวกับการวางแผนดูแลพระสงฆ์อาพาธนะ ในวันนี้ หลวงพ่อได้แจก กระเป๋า กระเป๋าสะพายกระเป๋าหิ้ว ที่โยมมาจากอินโดนีเซีย ที่นิมนต์หลวงพ่อไปอินโดนีเซียกับคณะนะ พอไปถึงอินโดแล้วก็มีกลุ่มพี่น้องชาวอินโด ให้ความ ต้อนรับขับสู้อบอุ่น เอ่อเป็นอย่างมากไม่คาดคิดเหมือนกันว่าพี่น้องชาวอินโด จะให้ความสนใจใส่ใจในเรื่องธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า และก็ให้ความ ใส่ใจสนใจโดยเฉพาะเพราะ โยมเฮนรี่เอฟฟาน เขาอยากจะมา เขาเลื่อมใสนับถือ ในพระธรรมคำสอนขององค์หลวงตามหาบัว แต่เขาก็อยากจะมาแต่ก็ทำธุระยังไม่เสร็จก็คิดจะมา แต่ผลที่สุด มายังไม่ได้มานะหลวงตาก็ ละสังขารจุตินิพพานไปก่อน จากนั้นคุณเฮนรี่ก็ได้มางานศพสรีระขององค์หลวงตาพอมาเห็นคู่คนมาเห็นการจัดงาน ขององค์หลวงตาเกิดความเคารพนับถือเลื่อมใสอย่างสุดซึ้ง ไม่คาดคิดน่าเสียดายที่ตัวเองได้ผ่านไปและไม่ได้มากราบคารวะองค์หลวงตา จากนั้นก็ พอจัดงานเสร็จเข้ามาอยู่หลายวันทีเดียวจนงานเสร็จ พองานเสร็จแล้วก็ตั้งจิตใน ตั้งจิตตั้งใจว่ากลับไปเนี่ยคงจะไปสร้างวัด ทางสร้างวัด ขึ้นมา จากนั้นก็เลยได้ไปสร้างวัด อย่างที่ตัวเองตั้งใจไว้ รวบรวมหมู่พวกเพื่อนตั้งเป็นมูลนิธิขึ้นมา ตั้งชื่อว่าวัดอะไร แต่สังฆเมตตา ขึ้นมาที่อินโดนีเซีย จากนั้นก็ท่านก็มองว่า จะได้พลาดโอกาส เมื่อพลาดโอกาสเมื่อพลาดหลวงตาไปแล้วก็น่าจะมีลูกศิษย์ลูกหาของหลวงตา ยังพอเป็นแนวทางอยู่น่าจะนิมนต์ลูกศิษย์ลูกหาหลวงตา ไปโปรด ที่สำนัก มูลนิธิของเขาเขาจะได้มานิมนต์หลวงพ่อไป พอหลวงพ่อไปก็โอ้มีศาลามีกุฏิที่พักพาอาศัย ดูแล้วรู้สึกว่าสะดวกสบาย ท่านก็นิมนต์ครูบาอาจารย์หลายองค์แล้วละก่อนหน้าหน้าที่หลวงพ่อจะไป แต่ห่างจากกรุงจาการ์ตาประมาณสักหกสิบกิโลนะไกลพอสมควรอยู่นะ อ่า นั่นแหละหลวงพ่อก็ได้ไปพอไปแล้วก็ไปได้หลายแห่งก็ได้รับความ อบอุ่นจากพี่น้องชาวอินโด ทีเดียวเลย ไปคราวนี้นะ แต่ถึงยังไงก็ตาม เมืองไทยของเรา เดี๋ยวนี้สรุปแล้วมองมองดูแล้ว อินโดนีเซีย กำลังหิว หิวโหยธรรมะหิวโหยครูบาอาจารย์ หิวโหยพระธรรมคำสอนของพุทธะ อยากจะเรียนรู้อยากจะศึกษาอยากจะอยากอยากจะปฏิบัติ เพราะ ขาดครูบาอาจารย์ผู้แนะนำ แต่เมืองไทยของเราเนี่ยกลับอิ่มฮะ อิ่มพระอิ่มเจ้าอิ่มครูบาอาจารย์ อิ่มจนเบื่อ เดี๋ยวนี้บางทีก็เบื่อ เบื่อพระสงฆ์องค์เจ้า พอไม่รู้จักเลือก พอไม่รู้จักเลือกก็เลยกินยาเบื่อเบื่อไป ถ้าว่ารู้จัก เลือกแล้วก็กินอาหารพอเหมาะพอดี เคยกินอาหารที่มีวิตามินโปรตีนบำรุงร่างกาย ก็ยังคงพอทรงธาตุทรงขันไปเรื่อยๆบำเพ็ญไปเรื่อยๆจะบีอิ่มได้ยังไง เพราะตัวเองยังมีกิเลสอยู่ ยังมีกิเลสราคะโทสะโมหะอยู่จะไปอิ่มธรรมเบื่อธรรมได้ยังไง คนที่เบื่อธรรมนะคือคือกิเลสทั้งนั้นนะเบื่อส่วน คนมีคุณธรรมในจิตใจแล้วจะไม่เบื่อนะไม่เบื่อธรรมไม่เบื่อไม่นาย ไม่อิ่มในธรรมนะ หิวนะในธรรม ธรรมคือหลักเหตุผลธรรมคือหลักถูกต้อง ธรรมคือไม่มีที่ค้านว่ามันผิดนะ มีแต่ถูกทั้งนั้นคำว่าธรรม เดินไปกันเนี่ยมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขใจก็คิดไปในทางที่ถูกต้องเป็นสุขใจ การกระทำออกมาทางกายก็เป็นสุขกายการพูดออกมาก็ เป็นสุขทางวาจาอันนี้คือธรรมคุ้มครอง นี่แหละ ถ้าว่าคน เบื่อธรรมแล้วก็ <laughs> คิดไปในทางกิเลสราคะบังโทสะ โมหะโลภโกรธหลง มกมุ่นไปเถอะ มีแต่ทุกข์เข้ามา เมื่อการกระทำออกไปก็ผิดศีลห้า การกระทำผิดศีลห้าอบายมุขทุกอย่างทำหมด นี่แหละอันนั้นกับความจิบหายก็จะเข้ามาอีก การพูดออกมาไม่รู้จักสูงไม่รู้จักต่ำไม่รู้ไม่รู้จักสัมมาคารวะ อันนี้ก็ ความทุกข์ก็จะเข้ามาอีกเพราะเบื่อธรรมนะ พอเบื่อธรรมก็ไปทางกิเลส กิเลสราคะโทสะโมหะเนี่ยมันจะเข้ามา ประคับประคอง คนที่เบื่อธรรม ถ้าคน ต้องการธรรม ต้องการธรรมะเข้าสู่จิตใจ อยู่ณสถานที่ใด มีแต่ ต้องการให้ธรรมเข้ามาสู่จิตเข้าสู่ใจอยู่ที่ไหนมีแต่ความร่มเย็นมันหิว หิวในธรรม คำว่าธรรมคำนี้ก็อย่างที่ว่าอาหารถ้าเป็นอาหารก็อาหารที่มีไม่เป็นพิษเป็นภัย มีแต่ให้คุณ ต่อร่างกาย แต่ว่ากิเลสเนี่ยเป็นพิษเป็นภัยนะ เมื่อทานแล้ว ดื่มเข้าไปนั่นนะ มีแต่ความหายนะจะเข้ามา เข้ามาหาตัวเอง นั่นแหละขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ หลักธรรมคำสอนของพุทธะเนี่ยเป็นธรรมเป็นธรรมคำสอนที่ ให้พวกเราท่านทั้งหลาย มุ่งมั่น ในคุณงามความดี ให้มุ่งมั่นต่อศีลต่อธรรม ให้มุ่งมั่นต่อหลักเหตุผล ในครั้งพุทธกาลอุบาสก เป็นคนนอกศาสนา หลวงตาท่านได้พูดให้ฟังนะ แต่ก็อยู่ในพระไตรปิฎกนะอยู่ใน ธรรมปทัตตกถานั่นนะ แต่หลวงตายกประเด็นขึ้นมาน่าฟังของท่าน คือว่าคนนอกศาสนาอย่าง ศาสนาอื่น จะเข้ามาบวชในพุทธศาสนาคือพวกซี ฤาษีชีไพรพวกชีเปลือย อย่างเนี้ยจะเข้ามาบวชในพุทธศาสนา พอเข้ามาแล้ว พระพุทธเจ้าท่านจะมีบัญญัติวินัยอะไรนะ เออ เออแค่ว่า ให้ อยู่ใน ทิฏฐิวิปวาท ทิฏฐิคล้ายๆว่า ลดทิฏฐิซะก่อน ผู้ที่เข้ามาเนี่ย จะไม่ให้บวชเลย พระพุทธเจ้าบัญญัติไม่ให้บวชเลย บางทีบวชเข้ามาแล้วอาจจะเอาพุทธศาสนาเนี่ยออกไปในนอกลู่นอกทางก็ได้ ท่านจึงให้ มาอยู่เป็นทิฏฐิวิปวาทคล้ายๆว่า ให้มาตรวจดูซะก่อนว่า มีความตุ้งมุ่งจะ มุ่งมั่นมีความตั้งใจจริงไหม อยากจะบวชคราวนี้นะ เรียกว่ามาบวชเพื่อหลอกหลอกเล่นเล่นเฉยๆอันนี้ก็คือพระพุทธเจ้าให้อยู่ทั้งสี่เดือนนะ คือให้มาดู เเพราะนั้นพวกนาคทั้งหลาย ที่เขามาบวชในพุทธศาสนาเนี่ยมาแล้วบวชเร็วนะอย่าไปถือว่า มาแล้วอยู่นานอย่าไปคิดว่า เออผิดผิดผิดปกตินะ เออถ้าว่าเป็นศาสนาอื่นเข้ามาเนี่ยท่านให้อยู่ถึงสี่เดือน เออเรียกว่าทิฏฐิวิปวาสให้ทดสอบทดลองดูว่าเป็นความมุ่งมั่นจริงไหมออกมาจากใจจริงจริงไหมที่จะบวชในพุทธศาสนา ในคราวนี้ครั้งนี้ ถ้าหากว่าดูดูแล้วไม่เป็นท่าอายุไปอีกเดือนที่ห้า ถ้าหากว่าอยู่ไปอีก อย่างไหนยังใช้นิสัยเก่ายังไม่ลดทิฏฐิ ความเห็นในใจของเขายังมีอย่างใช้ทิฏฐิอย่างเก่าอยู่ ท่านท่านจะไม่ให้บวชเลย บอกไม่บวชไม่รับไปให้กลับไปหาศาสนาเก่าของเขาซะ เพราะว่าทิฏฐิคือความเห็นเนี่ย เมื่อเขามาบวชแล้ว มาบวชในพุทธศาสนาแล้วเอาความเห็นของตัวเอง ไปไปใช้ในทางที่ศาสนาของตัวเองที่ตัวเองนับถือเลื่อมใสมาก่อน มันเสียหายมาก เพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึง บัญญัติวินัย ห้ามไม่ให้บวชแก่คนนอกศาสนา ต้องมาอยู่ทดสอบทดลองซะก่อนอย่างน้อยสี่เดือนนะ นี่แหละ อันนี้ก็คือเป็นบทบัญญัติวินัย แต่นี่พอ มี คนนอกศาสนาคนหนึ่งอาชีวกคนหนึ่งเนี่ยคนอาชีวกมาบวชในศาสนาเข้ามา พอได้ฟังพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว เกิดความเคารพนับถือเลื่อมใสอย่างสุดซึ้ง อย่างมั่นใจเลยเอออันนี้คือทำเป็นของแท้ของจริง ได้ศึกษาได้ฟังแล้วเป็นของจริงทำคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ปฏิบัติดูแล้วนะ พระองค์บอกว่า ชีวก เธอเธอต้องอยู่ ทิฏฐิวิปวาสซะก่อนนะสี่เดือน ยังค่อยบวช เพราะเราได้บัญญัติกฎกติกาไว้แล้ว ชีวกคนนั้นก็บอกกราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ข้าพระพุทธเจ้าได้ฟังธรรมคำสอนของพุทธะแล้ว เป็นของจริง ไม่ว่าแต่สี่เดือน ข้าพระพุทธเจ้าขออยู่เป็นสี่ปีก็ได้ เพิ่มก็อีกเป็นขอเป็นอยู่สี่ปี จึงจะขอบวชก็ได้ เนี่ยพระพุทธเจ้าเห็นว่าอืมเขาเป็นผู้ตั้งใจจริงเป็นผู้นำมีความเชื่อมั่นจริง อ้าวชีวกไม่ต้องถึงไม่ต้องอยู่ถึงสี่ปีหรอกบวชวันนี้แหละ นี่แหละ เพราะนั้นหลักธรรมคำสอนของพุทธะ ไม่ใช่ซื่อบื้อนะสรุปแล้วลูกหลานนะต้องดูกาลเทศะการสถานที่บุคคล ถ้าบุคคลเขามีความเชื่อมั่นมีความตั้งใจจริง พระองค์ก็ให้บวชในเดี๋ยวนั้นเลย ทั้งที่กฎกติกามีอยู่ จะให้อยู่ทั้งสี่เดือน แต่เขาว่าไม่ต้องไม่ต้องว่าสี่เดือนพระเจ้าข้านะข้าพุทธเจ้าจะขออยู่เป็นสี่ปีก็ได้ อยู่ทิฏฐิวิปวาสเนี่ย พระพุทธองค์บอกว่า เขาเป็นคนมุ่งมั่นเป็นคนตั้งใจจริง เอออ้าวบวชเลยบวชได้เลย เพราะว่าถึงยังไงก็ไม่เสียหายคนอย่างนี้เข้ามาบวชแล้วเพราะว่าเขาเป็น คนดูแล้วเป็นคนจริงจังและจริงใจ นี่แหละหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านบอกมีหลาย แง่มุมที่พวกเราได้นำมา มาคิดนำมาพิจารณาสรุปแล้วก็คือให้ใช้ สติให้ใช้ปัญญา ให้รู้จักกาลเทศะการสถานที่บุคคล เมื่อบุคคลนี้เมื่อเขาเมื่อเราเข้าไปหาควรทำอย่างไร บุคคลนี้เมื่อเข้าไปหาแล้ว ควรปฏิบัติตนอย่างไรควรพูดอย่างไรควรแสดงแสดงอากัปกิริยาอย่างไรในชุมชนและสังคมนี้นะ นี่แหละล้วนแล้วแต่เป็นหลักธรรมคำสอนที่พระพุทธองค์ได้ บอกกล่าวพุทธบริษัทอย่างพวกเราท่านทั้งหลาย ไม่ใช่ไปที่ไหน ตัวเองว่าตัวเองเฉลียวฉลาดคว้างไปหมด พูดพล่ามไปหมดก็ไม่ใช่นะ เพราะนั้นให้เรารู้จักนะเข้าไปรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักมองดูชุมชนสังคมของเขา เขาวางตัวยังไงเขาทำอย่างไร เราเข้าไปสังเกตสังกาจากนั้นเราก็จะค่อยแสดง ความรู้ความสามารถของเราแสดงอากัปกิริยาของเราแต่อย่าให้มันด้อยเกินไป อย่าให้มันเด่นเกินไป เราต้องสังเกตนะ คนโบราณเขาว่า หมาเข้าบ้าน หมาไปบ้านอื่นมันต้องดอมหางฮะ ใครแค่ว่า เอาหางเอาหางตกไว้ก่อนแปลว่าทำท่ายอม แต่พออยู่ไปไปเนี่ย ถ้าว่ามองมองดูแล้วไม่เห็นใครที่จะเด่นกว่าตัวเองเนี่ยหมามันยกหางแล้วแต่เนี่ย แปลว่าข้าเนี่ยเหนือกว่าใครมาเถอะข้าจะ จัดการทั้งนั้นแหละมันยกหางขึ้นมาแล้วแปลว่า มันไม่ยอมใครละทีนี้นะแปลว่าหมายกหางนะ แต่หมาเข้าไปในบ้านอื่นมันต้องเอาหางต่ำดกหางต่ำ เดินกับแบบ ระมัดระวังฮะ นี่แหละ ขนาดหมามันก็ยังรู้จักวิธีการหลบรู้จักหลบรู้จักหลีกรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนต่อชุมชนสังคม แต่เราเป็นมนุษย์นะ ไปที่ไหนเธอเลอทาร่าแข็งกร้าวไปหมดไม่น่าจะถูกนะ อันนี้ก็คือหลักธรรมคำสอนของพุทธะคือท่านเอาธรรมชาติ มาแนะนำสั่งสอน พุทธบริษัทบางสิ่งบางอย่างเอาแนวความรู้ ความรู้ธรรมชาติให้เห็นตามธรรมชาติ อย่าไปฝืนธรรมชาติแต่ฝืนก็ฝืนได้แต่ให้รู้ตามความเป็นจริงว่าธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้ อย่างพวกเราเกิดแล้วก็แก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ตายเนี่ยนะ ตามบางคนก็ไม่อยากจะนึกมันเลยความ แก่ความเจ็บความตายเนี่ย ผมนึกเข้าไปแล้วมันจิตใจหดหู่ไม่อยากจะดูมันเลย พระพุทธเจ้าบอกว่า ให้ระลึกถึงความตายวันละ ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก นั่นแหละจึงตั้งอยู่ในความเป็นผู้ไม่ประมาท แต่พวกเราเนี่ยกิเลสของเราเนี่ยไม่อยากจะนึกถึงความตาย แต่พระพุทธเจ้าให้ระลึกถึงความตาย ทำไมคนระลึกถึงความตายเนี่ย จะได้วางตัวถูกว่าคิดว่าข้าพเจ้าจะไม่หลงไม่ลืมตัว เออไม่คิดว่าจะอยู่ในโลกชั่วฟ้าดินสลายตายไม่เป็นข้าพเจ้าจะต้องหาอยู่หากิน เบียดเบียนรังแก สัตว์อื่นคนอื่นไป เพราะว่าข้าพเจ้าจะยุอายุยืน มันจะทำความชั่วเสียหายมากมายคนที่ไม่ระลึกถึงความตาย ถ้าระลึกถึงความตายแล้ว อีกสักวันหนึ่งข้างหน้า มันก็ไม่นานชีวิตของเราเราจะทำความชั่วเสียหายได้ยังไงคนอื่นเดือดร้อน เขาด่าทั้งบ้านทั้งเมืองเขาดูถูกเหยียดหยามทั้งบ้านทั้งเมือง เราจะมี อยู่ได้ยังไงกับชุมชนสังคมกับโลกของเขา เราควรจะทำตัวให้เป็นคนดี อยู่ในชุมชนสังคมรู้จักสัมมาคารวะรู้จักแบ่งปันรู้จัก ให้อภัย อันไหนที่มันเปิดเกิดประโยชน์ ต่อโลกในยุคปัจจุบันที่เราเกิดไม่ดีกว่าเหรอ ดี ดีกว่าที่พวกเราจะ เป็นนักเลงหัวไม้รังแกเบียดเบียน หมู่พวกเพื่อนสัตว์สรรพสัตว์ทั้งหลาย มีแต่โลภโหโมกนะมีแต่ใช้กิเลสราคะโทสะโมหะรังแกเบียดเบียนคนอื่นเขา จนไม่มองใครเลย เอาแต่ตัวเป็นใหญ่มันไม่น่าจะถูกนะเรานะ ถ้าคนระลึกถึงไม่ระลึกถึงความตายจะเป็นแบบนั้นถ้าคนระลึกถึงความตายเนี่ย จะรู้จักการวางตัวนะ พวกเราท่านทั้งหลาย เพราะชีวิตของเราก็อย่างที่ว่าแล้วนะ ไม่มีใครรับประกันได้ว่าจะอยู่เท่าไหร่ อยู่ที่ลมหายใจเข้าก็หายใจออกเท่านั้นแหละ ไม่ว่าน้อยไม่ไม่ว่าหนุ่ม ไม่ว่าคนกำลัง มีกำลัง เห็นไหมคนขับอยู่ในเครื่องบินตายไปเท่าไหร่ อยู่ในรถตายไปเท่าไหร่ นอนหลับตายไปเท่าไหร่ อยู่ในเรือตายไปเท่าไหร่ อยู่เฉยๆ หัวใจวายตายก็ไม่ไม่ใช่น้อยอีกเหมือนกันนั่นแหละชีวิตของเรา มันเป็นลักษณะอย่างนั้น แต่ตายแล้วจะไปไหน ตายแล้วเกิดอีกนะ นี่แหละตัวที่ว่าเกิดอีกนี่แหละ เราก็ สงสัยนะเอ๊ะจริงหรือเปล่านะ นี่แหละต้องศึกษาวิชาในโลกนี้ต้องศึกษาทั้งนั้น ไม่ใช่ว่าจะจะสยามภูมีแต่พระพุทธเจ้าองค์เดียวที่ว่าสยามภูรู้แจ้งโลก นอกนั้นมีแต่วิชาที่ได้เรียนทั้งนั้นทั้งหมดนั่นแหละ professor ขนาดไหน ท่านเซอร์ขนาดไหน ด็อกเตอร์ขนาดไหน ได้เรียนทั้งนั้นนะวิชาในโลกนะแต่เรียนไม่จบอีกต่างหาก เรียนวิชาในโลกไม่จบไม่จบนะ ไอ้พวกเรานึกดูให้ดีก็แล้วกันวิชาในโลกไม่จบนะลูกหลานนะ สรุปแล้วแต่ละคนได้แค่หางอึ่งนะ เรียนวิชาในโลกนะเพราะนั้นอย่าทะนงตน อย่าอวดถ้าอวดอวดมากเท่าไหร่ยิ่งโง่มากคนนั้น ข้าพเจ้าเป็นเป็นผู้รู้เป็นผู้ฉลาดนะแปลว่าโง่มาก รู้เท่าที่รู้ท่านเองรู้เท่าที่เรื่องเรื่องรู้ท่านเอง ที่เรื่องที่ไม่รู้นะมีตั้งเยอะแยะไป ยกตัวอย่างเนี่ยอย่างวิชาหมอเนี่ย รู้ทั้งหมดใช่ไหมขนาดหมอจริงๆก็ยังไม่รู้ทั้งหมด เก่งเฉพาะตาเก่งเฉพาะหูเก่งเฉพาะกระดูกเก่งเฉพาะผิวหนัง เก่งเฉพาะตับแล้วมันเฉพาะสักอย่าง มันก็ไม่เก่งทั้งหมดนะ ภาษาก็เหมือนกัน ภาษานกมันก็มีอีกภาษาหนึ่งภาษาไก่ภาษาแต่ละนกแต่ละตัวอีก ภาษาคนกับคนแต่ละเผ่าอีกภาษาของเขาอีก เเรารู้ทั้งหมดใช่ไหม ไม่รู้นะ คำว่าไม่รู้ตอนนั้นคือเป็นไงผมไม่รู้ครับนั่นแหละความโง่ใช่ไหมไม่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 โง่ครับแต่ผมไม่รู้ฮะ นี่แหละต่างที่จริงเขาโง่ชัดๆนั่นแหละ แต่ไม่ยอมโง่เพราะมันมันมันอวดดีไว้ก่อนแล้วนะ นั่นแหละโลกทั้งโลกมันเป็นอย่างนั้นนะพวกเรานะไปที่ใดไปที่ใดอย่าอวดอย่าอวดกะอย่าอวดฉลาดอย่าอวดเก่ง ให้เป็นผู้ฟังให้เป็นผู้ศึกษาไว้จะดีกว่า เราจะรู้จักทางหลบทางหลีก จะได้เรียนจะ เรียนวิชาจากความรู้ของเขาอีก ถ้าเราไปพูดอะไรปลามปามไปปามาดเขาหมดแล้วเขามีความรู้เขาก็ไม่บอกไม่สอนให้เราแล้วแต่ เดิน เหยียบน้ำเหยียบหลักเหยียบตอไปเลยผลที่ถูกคนนั้นนะเหมือนกับตาบอดนะ มันก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะประกอบคุณงามความดีตายแล้วไม่สูญอย่างที่ว่านะต้องศึกษา ให้ประกอบคุณงามความดีเอาไว้ ศึกษาเอาไว้ อันไหนตายสูญอันไหนเกิด ร่างกายในสูญแน่ตายแล้วไปเผาไฟทิ้งแน่ๆกาย แต่นามธรรมตัวจิตใจนั่นน่ะตัวนั้นละไม่ตายไม่สูญ พระพุทธเจ้าให้ความสำคัญจุดนั้นอีกต่างหากเหนือกว่า เหนือกว่าร่างกาย ท่านจะว่ามโนปุพังคมาธรรมา มโนเศรษฐามโนมายา เรื่องทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้า สำเร็จแล้วด้วยใจ นี่แหละท่านศึกษาเรื่องของใจนะพุทธศาสนานะ ไม่ใช่ศึกษาความตรงอื่นนะจะใส่ หัวใจนะเรื่องปัญญานะ แนวความคิด ความนึกคิดของจิตใจนะ ท่านให้ความสนสนใจสนศึกษาจุดนั้นนะ แต่เรื่องร่างกายมันเป็นเรื่องนอกหรอก ท่านท่านสนใจเรื่องของคนมากกว่าเรื่องของรถนะ ถ้ารถถ้าคนมีคุณภาพ รถมีคุณภาพมีคุณธรรมมีศีลธรรมมีจริยธรรมที่ดีแล้ว คนดีคนดีแล้วไปอยู่กับรถรถก็ดีไปอยู่กับบ้านบ้านก็ดี ไปอยู่ในสถานที่ใดสถานที่นั่นก็ดีอยู่ในประเทศชาติประเทศชาติก็ดีเพราะอะไรเพราะ คนเป็นคนดี ไม่ใช่ว่าประเทศเขาดีอย่างเดียวอุดมสมบูรณ์ก็จริงยีดอยู่ แต่คนในประเทศเนี่ยมีแต่นักเลงหัวไม้ไว้ใจกันไม่ได้มีแต่จะฆ่ากันนะเนี่ยดูสิมันจะหาความสุขได้ไหม นี่ก็เหมือนกันนะคนคนหนึ่ง ท่านจะให้ความสำคัญสำคัญเรื่องของใจใจเป็นหัวหน้าสำเร็จแล้วด้วยใจพวกเราศึกษาดูนะจุดนี้นะ พุทธศาสนาให้ศึกษาเรื่องของใจไม่ให้ศึกษาเรื่องของกายของกายเนี่ยเป็น เป็นผลเท่านั้นเอง แต่เรื่องของใจเนี่ยเป็นหัวหน้านะ ต้องศึกษาเรื่องหัวหน้านะ ให้ความสำคัญเรื่องหัวหน้านะหัวหน้าเนี่ยสำคัญกว่า ตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพรนะตอนนี้นะ